อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการท่องอารยธรรมซึ่งผมกับอาจารย์ฟริดเด่นยิ่งโยชน์ จะได้พบกับท่านผู้ชมเป็นประจำซึ่งความเดิมที่แล้วนั้น เราได้คุยกันถึงเรื่องจากคำถามที่บอกว่า มนุษย์นั้นเกิดมาจากไหน นะครับ แล้วเกิดมาในโลกนี้มาทำอะไร เกิดมาจากไหนนั้นเราทราบแล้วว่ามีสองทฤษฎีทฤษฎีว่าบางมนุษย์กลุ่มหนึ่งเชื่อว่าที่มาจากทฤษฎีวิวัฒนาการที่มาจากลิง อีกกลุ่มหนึ่งเชื่อว่าถูกสร้างมาจาก มนุษย์ด้วยกันโดยพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือกอดนะครับหรือพระยาโฮวา นะฮะ แล้ววันนี้ผมกับอาจารย์ฟริดจะคุยกันในประเด็นคำถามที่บอกว่าเมื่อมาอยู่ โลกนี้เนี่ยพระเจ้าสร้างเรามาเพื่ออะไรนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
อาจารย์ฟริดครับเราคงจะต้องคุยกันต่อจากคำถามคำถามแรกที่เคยเราเกริ่นในในในข้อเรื่องที่เราสนทนากัน
ครับ
ในท่องอารยธรรมเนี่ยก็คือว่ามนุษย์นั้นเกิดมาจากไหนเราพอจะทราบกันแล้วท่านผู้ชมก็ทราบแล้วนะฮะตอนนี้ในประเด็นที่คำถามต่อไปที่ผมจะถามอาจารย์ก็คือว่า พระองค์สร้าง มนุษย์มาอยู่ในโลกนี้ มาทำอะไรบ้างเป้าหมายพระองค์มีอะไรเหมือนอย่างที่ อาจารย์เคยยกตัวอย่างว่าคนที่เขาสร้างเตารีด คือหม้อหุงข้าวก็มาหม้อหุงข้าวก็ใช้หุงข้าวใช้ไฟฟ้าแล้วก็หุงข้าวกินเป็นอาหารเตารีดก็มาทำให้เสื้อผ้าที่ยับยุยี่นั้นเรียบดูสวยงาม แล้วพระองค์สร้างมนุษย์ นะครับในความคิดความเชื่อของคนมีศาสนาตามศาสนาใหญ่ๆที่เชื่อว่าพระเจ้าสร้างโลกสร้างจักรวาลสร้างตัวเราเองเนี่ยพระองค์สร้างมนุษย์มาอยู่ในโลกเนี่ยมาทำอะไรเพื่ออะไร
ครับ
ครับ
ก็คือ ถ้าเราดูตามสิ่งที่พระองค์ทรงแจ้งไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ
ก็มีเป็นคำสั้นๆนะครับที่บอกว่า
ฮะ
พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาในโลกนี้ให้มาใช้ชีวิตโลกนี้เนี่ยไม่ใช่เพื่ออื่นใด
ครับ
นอกจากจะต้องทำการเคารพภักดีพระองค์
ครับ
ซึ่งในภาษาอาหรับก็คือเรียกว่าอิบาดะห์
ครับ
ทีนี้ถ้า
ในในในอายะกุรอานที่บอกว่ามาคอลักตุนจินนะวันอินส์อิลลาลิยะบุดูน
ครับ ใช่ครับใช่อ่า
ครับ ฮะ
ทีนี้ถ้าหากเรามาจับตรงคำที่ว่าเคารพภักดีพระองค์หรือว่าอิบาดะห์ต่อพระองค์เนี่ย
ครับ
เราก็จะมีความรู้สึกว่า ชีวิตของ ในฐานะเราเป็นเจ้าของชีวิตอาจจะรำพึงรำพันกับตนเองก็ได้ว่า
อืม
ชีวิตของฉันทั้งชีวิตที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะทำการเคารพภักดีพระเจ้าเท่านั้นหรือ
อืม อืม
แล้วอย่างอื่นฉันไม่มีหน้าที่หรือว่า ความสามารถหรือว่าความสลับซับซ้อนของอวัยวะต่างๆสติปัญญาที่มีเนี่ย
ครับ
พระองค์ทรงจำกัดให้เราเนี่ยเคารพภักดีพระองค์
อืม
เพียงอย่างเดียวกันนั้นหรือ
ครับ
นะครับตรงนี้สามารถจะเปรียบเทียบกับตัวอย่างง่ายๆนะครับที่ว่า
ฮะ
คนที่มีอาชีพเป็นคนรับใช้
อืม
เจ้านาย
ครับ
นะเป็นคนรับใช้ในบ้านก็ดีเป็นคนทำงานรับใช้เรื่องต่างๆในบริษัทหรือเรื่องส่วนตัวของเจ้านายเนี่ย
ครับ
ถ้าใครถามเขาบอกว่าคุณทำงานอะไรผมทำงานเป็นคนรับใช้หรือฉันเป็นทำงานเป็นคนรับใช้
อืม ฮะ
ก็จะมีความรู้สึกเหมือนว่าทั้งชีวิตของเขาเนี่ยไม่มีอะไรเลย
อืม
ก็คือรับใช้เจ้านายคนนี้เท่านั้นแต่คำว่ารับใช้เนี่ย
ครับ
หมายความว่าเขาอาจจะต้องทำทุกอย่างขับรถ
อืม
ซื้ออาหารให้เจ้านายไปติดต่อธนาคารเสียค่าน้ำค่าไฟติดต่อกรมที่ดินธุรกิจการค้าต่างๆเนี่ยให้แทนเจ้านายทั้งหมดเลย
อืม อืม ครับ
แต่ว่าอยู่ในคำจำกัดความที่ว่ารับใช้เจ้านาย
อืม
ถ้าหากว่าเขาสามารถจะทำหน้าที่ต่างๆที่เจ้านายมอบหมายให้เนี่ย
ครับ
ได้ดี
อืม
เขาก็จะได้รับความพึงพอใจจากเจ้านาย
ครับ
ได้รับความรักได้รับเงินเดือนเพิ่มได้รับ สวัสดิการต่างๆมากมาย
ครับ
ในกิจกรรมต่างๆที่ทำไปทำในนามของเจ้านาย
อืม
แต่ถ้าใครจะถามเขาเขาบอกว่าเขาทำงานรับใช้เจ้านาย
อืม
เป็นคนรับใช้ประจำบ้านนี้
ครับ
เหมือนกันคำว่าอิบาดะห์หรือเคารพภักดีเนี่ยฟังดูแล้วมันเหมือนกับว่า เราทำหน้าที่อยู่อย่างเดียวก็คือเคารพพระผู้เป็นเจ้า
อืม
แต่ว่า <coughs> ในคำในคำขยายความที่แท้จริงก็คือว่า คำว่าเคารพภักดีพระเจ้าเนี่ยมันมีอยู่สองรูปแบบด้วยกัน
อืม
ก็คือในรูปแบบแล้วก็นอกรูปแบบ
ครับ
ในรูปแบบก็คือพระองค์จะกำหนด เป็นกฎเกณฑ์มาเลยว่า
ครับ
ต้องทำอะไรบ้างเขาเรียกว่าหลักหลักปฏิบัติในศาสนา
อืม ครับ
เช่น จะต้องนมาซ
การละหมาด
เคารพภักดีพระองค์เนี่ยวันละห้าครั้ง
ครับมีการละหมาดนี่มันเป็นรูปแบบคำกล่าวท่าทางเฉพาะ
ใน รูปแบบ เฉพาะของเขา
ครับอืม
การถือศีลอดก็คือในหนึ่งปีต้องมีในการอดอาหารซึ่งมีกฎเกณฑ์ของเขาหนึ่งเดือน
ครับ เฉพาะ ในเดือนรอมฎอนเท่านั้น
หนึ่งเดือน
อืม
เรื่องของการจ่ายทันภาคบังคับเมื่อมีปริมาณจำนวนทรัพย์สินหรือว่าเงินทองถึงกฎเกณฑ์ที่พระเจ้ากำหนดไว้ก็บริจาคไป
ครับ ครับ อืม ครับและครบรอบปี
ครับ
อันนี้สอบครับ
ในชีวิตหนึ่งก็ไปไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอิบาดะห์ที่มีรูปแบบ
ก็พิธีฮัจญ์นะครับ ในรูปแบบ ครับ
นะครับกำหนดไว้
โอเค
ทีนี้มีอิบาดะห์อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย
อืม
เพียงแต่ให้เรามีการตั้งเจตนาว่าสิ่งนี้เนี่ยเราทำไปใน
ครับ
นามของผู้เป็นเจ้าเป็นการทำเพื่อพระองค์
ครับ เช่นการทำมาหากินออกไปทำงานนี่ก็ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับคือเราออกไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงตัวเราเอง
อืม ครับ
ให้มีอาหารการกินแต่ละวันเนี่ยถ้าเราเนียดว่าเราทำเพื่อพระเจ้าเนี่ย
อืม ครับ
อันนี้ก็คือการเคารพภักดี
อืม
ทีนี้ หลังจากนั้นแล้วก็นำเงินทองต่างๆมาเลี้ยงครอบครัว
ครับ
ภรรยาบุตรของเราส่งเสริมส่งไปทำไปให้การศึกษาเลี้ยงดูตามสิ่งที่เขาจะมี
ครับ
มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนร่วมงาน
อืม
ใช้ชีวิตประจำวันในเรื่องต่างๆเนี่ย
ครับ
ในอยู่ในคันลองของธรรมแล้วก็ จริยธรรมที่ดีงามแล้วก็เราก็ตั้งจิตว่าสิ่งเหล่านี้เราทำเนี่ย เพื่อพระผู้เป็นเจ้านี่คือการเคารพภักดี
ครับ ฮะเป็นอิบาดะห์เหมือนกัน
ใช่ครับดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำในชีวิตเนี่ยแม้แต่สิ่งเพียงเล็กน้อยจิตใจที่นึกในสิ่งที่ดีเนี่ยก็ถือว่าเคารพภักดีต่อพระองค์
ครับ อืม ครับ
นี่คือคำจำกัดความโดยย่อที่สุดของคำที่ว่าพระองค์ไม่ได้สร้างเรามาเพื่ออื่นใดยกเว้นเพื่อที่จะให้เราเนี่ยอิบาดะห์หรือว่าเคารพภักดีพระองค์
ครับ ครับ
ทีนี้การอิบาดะห์ของเราเนี่ยมันเป็นผลต่อตัวเราเอง
อืม อืม
และผลต่อผู้อื่นโดยปริยาย
ครับ
และเป็นผลประโยชน์ที่เป็นโครงข่ายซึ่งกันและกัน
อือฮึ
หมายความว่ามีผลกระทบซึ่งกันและกัน
ครับ
เช่น คนที่ละหมาดทุกวันก็เหมือนสวดมนต์ทุกวันเหมือนทางศาสนาพุทธก็สวดมนต์ทุกวันวันละห้าครั้งเนี่ย
อืม ครับ
คนสวดมนต์ด้วยกันวันละห้าครั้งเนี่ยเขาไม่ทะเลาะกัน
อืม
เขาไม่ด่าทอกันเขาไม่ขัดแย้งกันเขาไม่เห็นแก่ตัวซึ่งกันและกัน
ครับ อืม
มีสิ่งใดที่ช่วยเหลือกันได้เขาจะรีบช่วยเหลือ
ครับ
แล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็จะปฏิบัติสิ่งนี้
อืม
ก็จะไม่มีปัญหาแต่ถ้าฝ่ายหนึ่งละหมาดตลอดอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมละหมาดเลย
ครับ
ก็จะเกิดการเห็นแก่ตัวเกิดการเอารัดเอาเปรียบเกิดการติฉินนินทาว่าร้ายซึ่งกันและกัน
ครับ
นี่คือ เขาเรียกว่าโครงข่ายของสังคม
ฮะ
นะครับโครงข่ายเหล่านี้เนี่ยถ้าเราจะพูดให้เป็นรูปธรรมชัดเจนเนี่ย
อืม
เหมือนกับสมมุติว่าเราเรามีรถไฟความเร็วสูงเหมือนกับประเทศไทยกำลังจะมีอยู่เนี่ย
ครับ
ถ้าเรามีรถไฟวิ่งทั่วประเทศแล้วเนี่ยรถไฟเนี่ยสามารถจะวิ่งไปต่อกับอีกสายหนึ่งที่สถานีนั้นได้เลย
ฮะ
ในเวลาที่กำหนดไว้
ครับ
จากสถานีรถไฟนั้นวิ่งไปแล้วจะมีรถทัวร์ไปไปรับอีกทอดนึงตรงนั้น
อืม
มีมีเรือมารับไปอีกทอดหนึ่งทุกอย่างเนี่ยประสานสัมพันธ์กันในการบริหารในอย่างลงตัวเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้ทุกอย่างไม่เกิดความขัดแย้ง
อืม
ถ้าหากว่าไม่มีการประสานงานกันเนี่ยรถไฟด้วยกันก็จะวิ่งชนกันถ้าไม่ชนกันก็ขบวนหนึ่งมาก็ต้องมาจอดรออีกขบวนหนึ่งที่ยังไม่มา
ครับ อืม
แล้วก็ให้ผ่านไปแต่ถ้ามีการกำหนด เรียกว่าระบบเดียวกันทั้งหมดเนี่ย
อืม
โครงข่ายเหล่านี้ก็จะดำเนินไปอย่างไม่ไม่มีอุปสรรคติดขัด
ครับ
เป็นการประหยัดแล้วก็ทำให้เกิดผลประโยชน์ทางความรวดเร็วการพัฒนาประเทศหลายๆอย่าง
อืม
อันนี้ก็สามารถที่จะมา ประมวลหรือว่าเปรียบเทียบได้กับ นามธรรมของเรื่องของศาสนา
ครับ
นะครับทีนี้ปัญหาของมนุษย์เนี่ย มันเกิดขึ้นอย่างเกิดขึ้นในโลกนี้เพราะอะไร
อืม
ก็เพราะว่ามันมีฝ่ายหนึ่งเนี่ย ยึดถือยึดมั่นในศาสนาแล้วก็ปฏิบัติตามศาสนา
ครับ
แต่มีอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ยึดมั่น ในศาสนา
อืม
แล้วก็สร้างความเดือดร้อน
ครับ
แต่ว่า เราก็มีข้อโต้แย้งอีกว่าก็ยังเห็นคนที่มีศาสนาเนี่ยบอกว่าเป็นอิสลามเป็นพุทธเป็นคริสต์เนี่ยก็สร้างความเดือดร้อนให้กับโลกนี้เยอะแยะไป
อืม ครับอ่า
กับคนบางคนที่เขาบอกเขาไม่มีศาสนาเลยแต่เป็นคนที่มีจริยธรรมดีมาก
อืม ครับ
แล้วก็ได้ให้ ผลประโยชน์
ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ใครในสังคม
ให้กับใครแล้วก็ยังทำประโยชน์ให้กับมนุษยชาติด้วย
ครับ
นะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยเราไปติดยึดกับเขาเรียกว่าป้ายที่มันติดอยู่ที่ตัวบุคคล
อืม
ว่านี่คือมุสลิมนี่คือพุทธแล้วก็เป็นคนเลว
อืม อืม
นี่ไม่มีศาสนาแล้วเป็นคนดี
อืม
จริงๆแล้วความดีความงามเนี่ยมันเกิดจากการนำไปใช้
อืม
นะครับแต่ว่า
ครับ
มันก็มีกฎเกณฑ์ที่เราสมควรที่จะได้รับทราบร่วมกันด้วยก็คือว่า ในการทำหน้าที่เนี่ยเราต้อง เรียกว่าต้อง identify ตัวเองก่อนว่าเราเป็นใคร
อืม
เช่น <coughs> ทหารเนี่ยมีหน้าที่ในการปกครองประเทศ
ปกป้องประเทศ
อ่าก็คือ
อืม
คนที่เป็นทหารแต่งชุดเครื่องแบบ
ครับ
มียศมีสังกัดมีสถานที่เนี่ยสามารถจะถืออาวุธออกไปสู้รบกับอีกฝ่ายหนึ่ง
ครับ
เพื่อป้องกันประเทศได้
อือฮึ
แต่ว่าคนธรรมดาสามัญเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะป้องกันประเทศเหมือนกันแต่ก็อยู่ๆก็จะถืออาวุธไปเลย
ครับ
แล้วไปรบกับเขาเนี่ยก็ถือว่าผิดกฎหมายต้องไปสมัครเป็น
อืม
ทหารเสียก่อนถึงจะออกไปรบได้
ครับ
<coughs> พนักงานบริษัทเจ้าหน้าที่ต่างๆที่แต่งชุดมียูนิฟอร์มต่างๆเนี่ยก็เกิดจากการที่เขาเนี่ยได้ยอมรับบุคคลนั้นเข้าไปเป็น
อืม อืม
บุคลากรหรือว่าสมาชิกขององค์กรของเขาแล้วก็ทำหน้าที่ในนามขององค์กร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบริษัทธุรกิจอะไรต่างๆนะครับ
อือฮึ
เรื่องของศาสนาก็เหมือนกัน
ครับ
เอ่อเราอาจจะปฏิบัติสิ่งต่างๆเนี่ยเหมือนกับที่ศาสนาได้สอนไว้
อืม
ได้เหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่ได้ <coughs> มีการ identify ตัวเองคือไปสังกัดในศาสนาและความเชื่อ
ครับ
แล้วเราก็ ปฏิบัติหน้าที่นั้นได้แต่ว่าไม่ถูกยอมรับจาก ศาสนานั้นๆหรือว่าหน่วยงานนั้นๆเหมือนกับทหารเนี่ยถ้าว่าเราไม่เป็นทหารแต่ไปช่วยเคารพเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกเราเป็นทหาร
อืม ครับ อืม ครับ
บางทีเขาส่งตัวเรากลับได้ซ้ำไป
อืม
เพราะเราไม่มีหน้าที่ไม่มีความชอบธรรม
ครับ
ในการที่จะเป็นทหาร ดังนั้นเรื่องของศาสนาเนี่ย <coughs> มันก็เหมือนกับการที่เราจะต้องเข้าสังกัดในหน่วยงานหรือว่า องค์กรที่เราไปทำงานด้วยแต่ว่าแตกต่างกันที่ว่าการเข้าเป็น
อือฮึ
ศาสนิกของศาสนาเนี่ย
อืม
เราเข้าโดยตรงกับเจ้าของศาสนา
ครับ
ก็คือพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องไป ผ่านใครแต่ว่าในกฎเกณฑ์ของการเข้าสู่ศาสนาเนี่ยก็ต้อง
อืม
ประกาศหรือว่าแจ้งให้กับผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในทางสังคมของศาสนานั้นเนี่ยทราบ
ครับ
ก็คือไปเข้าปฏิญาณตนในอย่างในศาสนาอิสลามเนี่ยก็ปฏิญาณตนกับผู้นำศาสนา
ครับ
โตอิหม่ามหรือว่าเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองในใน ในประเทศที่เป็นมุสลิม
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นข้อสังเกตนิดหนึ่งว่า
อืม
ที่ว่ามนุษย์ บางคนเนี่ยเป็นคนดีได้โดยไม่ต้องมีศาสนาก็ได้จริงอยู่
อืม อืมฮึ
คนที่มีศาสนาแล้วก็เป็นคนเลวได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นศาสนาและเป็น ผู้สังกัดศาสนาแล้วไม่ปฏิบัติตามคำสอนศาสนาก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ครับ
ครับเหมือนกับแต่งยูนิฟอร์มทหารอยู่ในค่ายทหารแล้วไม่ได้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของทหาร
อืม
ก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับกับแตกต่างจากคนธรรมดาที่เขามี ระเบียบวินัยในตนเอง
ครับ
ครับ
นั่นก็หมายความว่าเป็นเป้าหมายที่หนึ่งที่พระพุทธเจ้าสร้าง
ครับ
สร้างมนุษย์มาเพื่อทำการเคารพภักดีพระองค์การเคารพภักดีพระองค์นั้น <coughs> มันหมายถึงทุกกิจกรรม ในวิถีชีวิตของคน
อ่า ทุกทุกอิริยาบถ
ทุกกิจกรรมของมนุษย์ตั้งแต่
ครับ อ่า
ลืมตามานะครับ
จนกระทั่งเข้านอน
จนกระทั่งเข้านอนตั้งแต่เราเกิดมาที่จำความได้
ครับ ครับ
บรรลุศาสนาภาวะแล้วจนถึงตาย
ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วมันมีเป้าหมายอื่นอีกไหมฮะอาจารย์
อ่า
ว่าพระองค์ทรงบังเกิดมนุษย์มาเนี่ยนอกจากทำอิบาดะห์แล้วมีประเด็นที่พระองค์ต้องการให้มนุษย์ทำหรือว่าอยากเห็น
ครับ ครับ
ให้มนุษย์ไปสู่จุดนั้นมีอีกไหมฮะ
ก็คือจริงๆมันก็อยู่ในประเด็นของอิบาดะห์แต่ว่า หน้าที่หนึ่งที่พระเจ้าได้ทรงบอกชัดเจนก็คือว่าพระองค์ให้มนุษย์เนี่ยเป็นตัวแทนของพระองค์ในหน้าแผ่นดินนี้
ครับ
ที่จะ ทำรงไว้ซึ่งหลักธรรมคำสอนกฎเกณฑ์ของของมนุษย์เอง
อืม
ที่พระเจ้าเนี่ยได้ได้ให้มาตามที่พระองค์เนี่ยเป็นผู้สร้างมนุษย์
ครับ
แล้วก็กำหนดมาว่ามนุษย์ต้องปฏิบัติตามสิ่งนี้
อือฮึ
ก็จะย้อนกลับไปถึงที่เราพูดถึงคู่มือการใช้
ครับ
อุปกรณ์ต่างๆนะครับ
ก่อนก่อนถึงคู่มือก็ต้องต้องต้องเอ็กซ์เพรสหมายถึงผู้อธิบายคู่มือก่อน
ใช่ครับ
นะตรงนี้เดี๋ยว
ก็คืออย่างนี้ว่า แล้วถามว่าแล้วมนุษย์เนี่ยจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามที่พระเจ้าบอกไหม
อืม
พระเจ้าบอกว่า สร้างเรามาแล้วก็ส่งมาโลกนี้เนี่ยให้เราเคารพภักดีพระองค์
อ่า
แล้วก็เป็นตัวแทนของพระองค์
อืม
เราบอกว่าเราไม่เป็นเราไม่เคารพภักดีพระองค์
อ่า อืม
แล้วเราก็ไม่เป็นตัวแทนของพระองค์เนี่ยได้หรือไม่
อืม อืม
ก็คือจริงๆก็คือในในฐานะมนุษย์มีสติปัญญาเนี่ยก็ต้องตอบว่าก็ได้เพราะมนุษย์คิดได้
ครับ ใช่
แต่ว่าในความเป็นจริงคือไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เนี่ยมีมีคำอธิบายที่ง่ายที่สุดคืออะไร
อืม
ก็คือว่าเมื่อ คนที่เขาคิดประดิษฐ์ อุปกรณ์ต่างๆมาเนี่ยอย่างเช่นที่คุณอลีได้กล่าวถึงว่าเตารีดเนี่ยเขาผลิตมาเพื่อให้ให้รีดผ้า
อืม ครับ
แต่ถ้าหากเตารีดมีความคิดเนี่ยเราบอกว่าฉันไม่รีดผ้าฉันจะไปวิ่งรับคน
อืม อืม อืม
โดยสาร ผู้โดยสารเนี่ยได้ไหม
ครับ
ก็ได้คุณก็ไปรับแต่ว่าคุณจะบรรจุผู้โดยสารเข้าไปในตัวคุณเนี่ยได้ไหม
ได้ยังไงอ่า
ก็เนื่องจากว่าคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อที่จะไปรับผู้โดยสาร
ครับ
คุณถูกสร้างมาเพื่อที่จะรีดผ้า
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆอีกกี่ปาฐะที่ผู้สร้างเขาสร้างมาเนี่ยก็เพื่อที่จะทำหน้าที่ที่เขากำหนดมา
อืม อ่า
เครื่องซักผ้า
อืม
นะครับเครื่องดูดฝุ่นอะไรต่างๆตู้เย็นทีวีพวกนี้ก็คือตามวัตถุประสงค์ที่เขาสร้างมา
อืม ครับ
แต่ว่ามนุษย์เนี่ยพระเจ้าทรงเมตตาอยู่ประการหนึ่งคือพระองค์ได้สร้างสติปัญญามา
อืมซึ่งแตกต่างจาก
แล้วสติ แตกต่างจากสัตว์
อืม
ก็คือตรงนี้มันมีคำอธิบายที่ชัดเจนก็คือว่า
สิ่งมีชีวิตอื่น
สิ่งถูกสร้างของพระเจ้าเนี่ยมีอยู่ สามประเภทด้วยกัน
ๆครับ
ก็คือประเภทที่หนึ่งเนี่ย ไม่มี การทำความชั่ว
อืม
ทำแต่ความดีอย่างเดียวเลย
อืม
นะครับไม่ฝ่าฝืนไม่คิดไม่อะไรทั้งสิ้นพระองค์สั่งว่าให้ทำอะไรเขาก็จะทำสิ่งนั้นไป
ครับ
ซึ่งในอิสลามเนี่ยเรียกว่ามาลาอิกะห์
ครับ
ถ้าในศาสนาอื่นก็อาจจะเป็นเทวทูตเป็นเทวดาอะไรหน่อยประมาณนี้แต่ว่า
อืม อืม ทวยเทพ
ความหมายอาจจะไม่ตรงกันทีเดียว
ครับ
กับอีกสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าสร้างมาอยู่กับเราเหมือนกันก็คือสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
ซึ่งไม่มีสติปัญญา
อืม
มีแต่สัญชาตญาณ
อืม
มาลาอิกะหรือว่าทวยเทพเนี่ยมีสติปัญญาอย่างเดียวไม่ทำความชั่วไม่ฝ่าฝืนอะไรทั้งสิ้นแล้วก็สัตว์นี่ก็มีแต่สัญชาตญาณแต่ไม่มีสติปัญญา
ครับ อืม ครับ
แต่มนุษย์เนี่ยพระองค์ทรงสร้างทั้งสติปัญญา
อือฮึ
ทั้งสัญชาตญาณ
อืม
แล้วก็ทั้งความคิดเนี่ย
อืม
มาให้เขาด้วย
อยู่ในตัวมนุษย์
อ่าแล้วก็มนุษย์เนี่ยพระองค์ได้ให้สิทธิอย่างมากมายที่ว่าให้เขาคิดด้วยตัวเองว่า
อืม
เขาจะพัฒนาตนเองจากสภาพที่เรียกว่าต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉาน
อืม
ทำไมต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉานเพราะมนุษย์เนี่ยมีสติปัญญาซึ่งเหนือกว่าสัตว์เดรัจฉานแล้วแต่กลับไปปฏิบัติตัวเหมือนสัตว์เดรัจฉาน
อืม กลับไม่ใช้ปัญญาอืม
อ่าก็คือมีสภาพต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
แล้วก็มนุษย์ที่มีสติปัญญานี่ก็จะใช้สติปัญญาเนี่ยคิดพัฒนาตนเองขัดเกลาจิตวิญญาณให้ใสบริสุทธิ์แล้วก็ขึ้นไปสู่ความสูงส่งในสถานภาพเดียวกับมาลาอิกะห์ด้วย
อืม อืม
ได้
อืม
แล้วก็สามารถจะพัฒนาตนเองเนี่ยให้สูงกว่ามาลาอิกะห์หรือเทวทูตเนี่ยได้อีกเพราะว่าเขามีความสามารถในการที่จะทำความชั่ว
อืม
ทำตามสัญชาตญาณได้แต่ว่าสติปัญญาเนี่ยได้สอนได้ ประมวลความคิดแล้วเนี่ยเขาเป็นปฏิบัติสิ่งที่ดีงาม
อืม
นี่คือสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยได้ให้มนุษย์มา
ก็อาจารย์กำลังจะบอกว่าในขณะที่มวลมาลาอิกะห์เนี่ย ปฏิบัติตามคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าตลอด
อย่างเดียวเลยครับไม่ฝ่าฝืนเลย
อย่างเดียวเลย แต่มนุษย์เนี่ยจะฝ่าฝืนก็ได้
ได้พระเจ้าให้
นะปฏิบัติตามพระเจ้าก็ได้แต่มนุษย์บางท่านบางคน
อ่า ครับ ครับ
นะครับเลือกที่จะ ไม่เลือกที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นฐานภาพของเขาเหล่านั้น
อ่า ก็เลวกว่าเลวกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ใช้ปัญญานี่เลวกว่าแต่ถ้าหากว่าใช้ปัญญาแล้วคือคือเขาเลือกทำชั่วก็ได้ทำทำดีก็ได้แต่เขาไม่เลือกทำชั่วเขาคิดจะทำดีอย่างเดียวเพราะนั้นฐานภาพเขาคือสูงกว่ามาลาอิกะหรือว่าทวยเทพอย่างนั้นใช่ไหม
ครับผม ครับ อ่า ครับ ครับใช่ครับ
อืม
ทีนี้สิ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถพัฒนาตนเองไปได้ตามสติปัญญาที่ตนเองมีอยู่เนี่ย
อืม
คืออะไร
ครับ
ก็ย้อนกลับไปที่ผู้ที่นำคู่มือมาอธิบาย
อืม
พร้อมด้วยคู่มือนั่นแหละ ผู้ผู้ที่นำคู่มือมาอธิบายเนี่ย ตัวตัวตนของท่านเหล่านั้นเนี่ยก็เสียชีวิตไปหมดแล้ว
ครับ
แต่ว่าตัวคู่มือเนี่ยยังอยู่
อ๋อครับ
แล้วก็โดยสติปัญญาของมนุษย์เนี่ยมนุษย์ก็ได้มี มนุษย์กลุ่มหนึ่งที่ได้พัฒนาตนเองเป็นผู้รู้
อืม ครับ
เป็นนักวิชาการเป็นปุโรหิตเป็นผู้คงแก่เรียนเนี่ย
อืม อืมฮึ
ก็ได้คิด
อืมฮึ
ประยุกต์อธิบายไอ้คู่มือที่พระเจ้าทิ้งไว้เนี่ย
ครับ
ให้ละเอียดละออให้มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ได้โดยง่าย
ครับ
นะครับดังนั้นมนุษย์จะมาอ้างว่า เอ่อฉัน เป็นคนเลวดื่มเหล้าเมายา ลักขโมยกดขี่ข่มเหงผู้อื่นเนี่ย
อืมฮึ
ก็เพราะว่าฉันไม่รู้นี่ว่าว่าฉันต้องทำยังไง
ครับ
แต่ว่านั่นแหละนะครับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมนุษย์เนี่ยมันเป็นตัวที่ เป็นหลักฐานพิสูจน์ในตัวมันเองแล้วก็เป็น เครื่องชี้ให้มนุษย์เห็นด้วยตัวเองเช่น
ครับ
มนุษย์เนี่ยอยากที่จะ เอาเปรียบคนอื่นมาก
อืม
นะครับเห็นแก่ตัวอยากจะ สะสมความร่ำรวยความมั่งคั่งในชีวิตตัวเองเนี่ยคนเดียว
ฮะ
โดยโดยสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ย
ครับ
แต่ถ้ามนุษย์คนนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่มีอาชีพที่จะต้องค้าขาย
อืม
แล้วก็ติดต่อสัมพันธ์อยู่กับลูกค้าของตนเอง
ฮะ
แต่ว่ามีสินค้าอีกประเภทเดียวกันของเจ้าอื่นเนี่ยเขาบริการผลิตสินค้าอย่างมีคุณภาพบริการลูกค้าอย่างดี
ฮะ
มีอัธยาศัยไมตรีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อารมณ์อร่วยให้กับลูกค้าเนี่ยกิจการการค้าเขาก็ เจริญรุ่งเรืองถูกไหมครับ
ครับ
แต่มนุษย์อีกคนหนึ่งที่ทำอาชีพเดียวกันแต่มีความคิดอยากจะกอบโกยเนี่ยก็ทำสิ่งนั้นไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่าถ้าทำเนี่ยก็ไม่มีใครมาซื้อสินค้าของเขา
ครับ
ก็แสดงว่ามนุษย์เนี่ยมีปัจจัยที่จะบีบบังคับตนเองให้ปฏิบัติสิ่งที่ดีงาม
อืม
นะครับ เขาอยากจะทำเลวเขาอยากจะเป็นคนที่กดขี่คนข่มเหงแต่ว่ามีคนอื่นที่ทำดีอยู่
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้แหละที่มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตนเองเนี่ย คือเขาเลือกที่จะกดขี่คนอื่นต่อไปเลือกที่จะเห็นแก่ตัวต่อไปก็อยู่ในในระดับชั้นที่ต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉานต่อไป
อืม ครับ
ในขณะที่เพื่อนมนุษย์ของเขาเนี่ยพัฒนาขึ้นสูงไปสู่ระดับของเทวทูต
อืม
เขาก็จะเป็น บทเรียนเป็นตัวอย่างซึ่งกันและกัน
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็มาเข้าข่ายที่ว่ามนุษย์กิจกรรมต่างๆของมนุษย์ในโลกนี้เนี่ยพระเจ้าเนี่ยได้ทรงสร้างระบบระเบียบขึ้นมาจนกระทั่งมันเหมือนกับดำเนินไปโดยอัตโนมัติแล้ว
อืม
ความดีและความชั่ว ความรวยความจนการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยมนุษย์จะเป็นตัวอย่างซึ่งกันและกัน
ครับ
ในขณะที่มีความเลวสุดๆก็จะมีความดีที่เป็นมโนคติให้มนุษย์ได้เห็นด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งอีกนิดหนึ่งที่จะถามอาจารย์ย้อนกลับไปนิดนึงอาจารย์พูดถึงว่า ในภาวะซึ่งที่ ศาสดาไม่อยู่เนี่ย
ครับ
หรือว่าเซลเซลเซลแมวเนี่ยมันมาขายแล้ว
อ่า
แต่ว่าคัมภีร์หรือว่าคู่มือนั้นยังอยู่
ครับผม
นะฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นจึงมีคนคนกลุ่มหนึ่งเพราะศาสดาเนี่ยไม่ได้อยู่กับมนุษย์ตลอดเวลาถูกไหม
ครับ
เพราะพระผู้เป็นเจ้าจะส่งเซลมาส่งศาสดามาเป็นยุคเป็นสมัย
อ่า ครับ
นะร้อยปีสองร้อยปีห้าร้อยปีก็จะมาสักท่านหนึ่งเมื่อมนุษย์ตกอยู่ในภาวะตกต่ำก็จะถูกส่งมา
ครับ
เพื่อทำการพัฒนาถูกไหมฮะ
ครับ
แล้ว ในเมื่อในกรณีซึ่งอย่างในอย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยไม่มีศาสดา
ครับ
จึงเกิดความโกลาหลจึงเกิด ข้ออ้างมากมายของมนุษย์ที่ไม่ต้องการจะอยู่ในกรอบของศาสนาโอ้ฉันไม่ไม่มีศาสนาฉันไม่รู้ไม่รับรู้อะไรฉันไม่เชื่อเราคัมภีร์นี่มีจริงหรือเปล่าอะไรต่างๆเหล่านี้ เราจะ ให้ท่านผู้ชมที่ฟังรายการเราชมรายการเราเนี่ย
ครับ
มีมีมีข้อยึดเหนี่ยวอย่างไรก่อนที่จะปิดเบรกเนี่ย
ครับ
ว่าว่าเราควรจะยึดถืออย่างไร
ครับ คือคำตอบนี้ก็ถ้าตอบสั้นๆเนี่ยก็มีสอง สองประเด็น
ครับ
นะครับ ก็คือว่าในทุก ศาสดาในทุกศาสนาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าศาสดาก็จะมีผู้ที่สืบทอดของตนเองไว้
อืม ครับ
ทุกศาสนา
อ่า
เราในศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าก็จะมีผู้สืบทอด
ที่เรียกว่าสาวก
ของท่านอยู่
อืม
สาวกแล้วก็มีสาวกบางคนที่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ recommend ไว้เลย คือว่าได้กล่าวชื่อไว้เลยว่าคนนี้เป็นผู้สืบทอดของฉัน
อืม อืม ครับ
ในศาสนาอิสลามก็เช่นเดียวกัน
ครับ
หลังจากศาสดามูฮัมหมัดซึ่งพระองค์ได้บอกว่าเป็นศาสดาสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
ท่านก็ประกาศไว้ว่าหลังจากท่านจากไปแล้วเนี่ยจะมีสองสิ่งอยู่คู่กัน
อืม
ก็คือคัมภีร์ของพระองค์และก็ ลูกหลานของท่าน
อืมฮึ
นะครับซึ่งสืบเชื้อสายมาจากบุตรสาวของท่าน เป็นผู้ที่จะรักษา
ครับ
สัจธรรมความจริงของคัมภีร์และศาสนานี้ไว้
ครับ
อันนี้โดยโดยเฉพาะ
ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยก็ท่านศาสดาได้กล่าวว่าบรรดาผู้รู้หรือว่าอุลามะเนี่ยนะครับผู้ที่เป็นนักวิชาการ
ครับ อืม
ต่างๆเนี่ยคือทายาทของบรรดาศาสดา
ครับ
ก็คือสองสิ่งเนี่ยนะครับในในเวลาสั้นๆเนี่ย
ครับ
สามารถจะทิ้งท้ายไว้ได้ตรงนี้
แล้วในคริสต์มีไหมในคริสเตียนมีไหม
ในคริสต์ก็มีครับ
อ่า
ตอนที่พระเยซูจะจากไปนี้ก็มี สาวกสานุศิษย์ใกล้ชิดของท่านสิบสองคนที่ที่รับใช้ใกล้ชิดอยู่
ครับ
แล้วก็ บุคคลเหล่านี้ก็เป็นผู้ที่นำศาสนาคริสต์เนี่ยออกเผยแพร่หลังจากที่ พระเยซูได้จากไปจากโลกนี้แล้ว
จะถูกเทิดไป
นะครับ ตัวเทิดไป
ครับ
ครับซึ่งในรายละเอียดนั้นก็ จะพูดถึงท่านเองโดยโดยละเอียดก็ต้องพูดอีกหัวข้อหนึ่ง
ครับเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับครับท่านผู้ชมที่เคารพครับการพูดคุยของผมกับอาจารย์ฟาริดเด่นยิ่งยศนั้นก็
ครับผม
คงจะทำให้ท่านผู้ชมได้มีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นในประเด็นของเป้าหมายใน เทปนี้ที่เราคุยกันก็คือเรื่องของว่าเราถูกสร้างมาอยู่โลกนี้มาทำอะไร นะครับ ก็คงจะได้คำตอบแล้วสำหรับวันนี้เราก็เวลาหมดและหมดลงอีกแล้วนะครับพบกับผมกับอาจารย์ฟริดในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์